ดินดิ้นดาวๆอยู่บ่
เออเออนั่นล่ะ
อั่น
ส่วนสิเป็นตาลคิดเบิ่งเอา
อืม
ส่วนสิเป็นตาลเอาคิดเบิ่งเอา
สั่วสิเป็นตาล คิดเบิ่งเอา
อ้ายสิบ่หันได้บ่อ้ายสิบ่ให้
อ้ายสิบ่ให้ยันดินดิ้นดาวดาวอยู่บ่
อ้ายสิบ่ให้เกือกขี้ดินดิ้นดาวๆอยู่บ่อืม
อ้ายสิบ่ให้เกือกขี้ดินดิ้นดาวดาวอยู่บ่
มา
<laughs>
โอ้ยโอ้ยบ่แม่นดอกแม่นมา
พู้น โอ๊ย บ่แม่นดอก
วนไปวน แม่นห้วย
แม่นห้วย
หมุนมาพี่ บ่แม่นดอกว่าไปแต่ทีบหลาย
บ่แม่นดอก เว้าไปทั่วทีปหลาย
เอาวนไป ว้ายอีหลีนั่นแหล้ว
ฮ้วย อีหลีนั่นแหล้ว
หมุนมาพี่ เฮ้ยจังหวะนะเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อครับ
เอาตัด
ตัดตัด
แต่ว่าเขาผู้ให้ก็สิรู้จักชื่อเขาเนาะ
มื้อนี้
เอา คนผู้ให้คนผู้งาม ว่าแต่มีพ่อมีแม่ก็สิมีชื่อบ่ตัวคนแหม
อืม
นี่เกี่ยวหยังกันเนาะเอาจักล่ะ บอกว่ามาแล้วบ่ค่าได้เนาะครับบอกแล้วสั่งเด้หั้นนะ
อืม
ที่เขาก็ยังนำมาแรง
ถึงปลาตำแจ่วลวกผักอีก
อืม
แกงปลาใส่
ใส่ผักหวาน
แกงปลาใส่มันผักขมว้าย
แกงปลาใส่ผักขี้ขม
ฮู้แล้วตัวว่าปลามาแต่ไสเอ้ย
<laughs>
มันฮอดไสแล้วนี่ ฮอด6นาทีไปนี่
ยังครับ อันนี้ก็สิเข้าสี่พอดี
เออ
<coughs> เมาเป่า
ใช่ น้ำก็หากลัวแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้
นี่สี่ ก็สิหาอยู่ดอก
ฮ้วย ไปบ้านฟากภูมื้อสิมาหั้น ให้นำ